ครับวันนี้นะครับผมก็พาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ร้านป้าใจนะครับตำนานสุกี้บ้านเนินหอมนะครับหลังจากที่
อืม อืมกี้รสเด็ด สุกี้รสเด็ด
ได้ยินข่าวว่าร้านป้าใจปิดนะจะปิดแบบถาวรวันนี้ผม
อืม ถาวรอืม
แอดมินบ้านเนินหอมครับคือจะพาทุกคนมาสัมภาษณ์แล้วก็มาพูดคุยกับ ป้าใจเนาะ
จ้ะ
น้องป้าใจเนาะ
อ่า
ก็คือปิดจริงแน่นอนอย่างที่เห็นนะนี่คือ
ปิดจริงแน่นอนเลย เห็นรื้อเลยรื้อบ้านรื้ออะไรมารื้อหมดเลย
รื้อหมดเลยนะตอนนี้ป้าใจรู้สึกยังไงบ้างครับที่นะเนี่ยปิดร้านรู้สึกยังไงบ้างตอนเนี้ย
ก็เสียใจเหมือนกัน
ที่ป้าใจรู้สึก เสียใจเหมือนกัน
อืมใช่
อืม
อืมน้ำตาตกใน
น้ำตาตกด้วย
อืม
ตอนนี้ป้าใจอายุเท่าไหร่แล้วครับ
จะ80แล้วจ้ะ
จะ80แล้วอ๋อ
อืม อืม ปีหน้าก็นี่มันแปะ79แล้วอะปีหน้าก็ได้80แล้วอะ
แล้ว อ๋อ อืม
อืม อืม
79 80อืมก็คือป้าใจเปิดร้านนี้มากี่ปีละ
อืม ประมาณ50-60 ปี
โอ้50 ปีเลย
โอ้ตั้งแต่สมัย
โอ้
ยายขาย
อืมอืม
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ขายสุกี้
ครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ2 บาทถ้วยละ3 บาท
อืม สมัยนู้นนะต้อง
ถุงหิ้วแต่ก่อนยังไม่มีหนูเนี่ย
ครับ
เนี่ยถุงอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
เนี่ยยังไม่มีขายนะ
ยังไม่มีขายเอาแล้วใส่ยังไงอ่ะ
ยัง ก็หิ้วทำฉายสายเชือกก็หิ้วกันไป
อ๋อใส่เชือกที่รัดอ๋อแบบปากถุงอะนะ
อืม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 
อ๋อแล้วก็หิ้วเหมือนไอ้น้ำแข็งใสอะก่อนนะ
เออ มันก็เป็นอย่างนั้นน่ะแต่ก่อนมันไม่มีอะไรเลยลูกอืมมันไม่มีเลย
อ๋อ อืมอืมอืม โอ้
อืมขนาดนั้นน่ะ
แล้วมาเห็นแบบนี้ก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน
ใจหาย
หลายๆคนเขาก็ใจหายเหมือนกัน
ใจหาย
ก็มากินร้านประใจนานแล้วก็เป็นลูกค้าอะไรเงี้ยก็
อืม ใช่เขาบอกเขาไม่เคยกินสุกี้แบบนี้
มาถามผม อืม
เขาอะไรเหมือนแม่แคบหมูแคบอะไรอ่ะป้าใจก็ทำเองป้าใจก็ทำอร่อยไง
อ่าอ่าอ่า แล้วคราวนี้ถามสาเหตุหน่อยว่าทำไมป้าใจถึงปิดร้านแบบถาวรครับ
อืม แบบถาวรเหรอ
อ่า
ลูกสะใภ้ก็เป็นมะเร็ง
ครับ
พอลูกสะใภ้เป็นมะเร็ง ไอ้ยาเนี่ย
อืมอืม
เขาก็ไปซื้อของ
ครับครับ
มันก็ลำบาก
มันลำบากอ๋อครับป้าใจ
อืม ไหนจะไปซื้อเช้าซื้อเย็นแม่ก็ไม่ค่อยดีก็เดินช่วยลูก
อืม อืม
ตื่นตี 3
ครับ
ทุกวันนี้นะ บอกนางยาเอ้ยอย่าขายเลยลูก แม่ไม่ไหวหนูก็ไม่ไหวแม่
อืม
ก็เลยเลิกอาก็เลยบอกให้อาน่ะพี่น้องกันเนี่ย ก็ซื้อที่
ครับ
อืมล้านกว่ายายก็ขายไป
อืม
ซื้อของพี่น้องกันไง
ครับ
เขาบอกเออเดี๋ยวจะพี่สะใภ้เราเป็นพี่สะใภ้เขา เขาบอกว่า จะขายจริงๆเหรอยายขาย
ก็คือทำไม่ไหวนะป้าใจ
มันไม่ไหวอ่ะหนูไม่ไหวจริงๆเลย
มันไม่ไหวนะ ไม่ไหว
ยายจะทำไงล่ะมันไม่ไหวอ่ะ
อืม
เออ
จริงมันก็ไม่อยากจะปิด
แต่ ไม่อยากปิดเลย
เออไม่อยากปิดเลยเออ
ยายสงสารลูกน้องยายสงสารคนกิน
อืมครับ
คนที่ไหนที่ไหนเขาก็ว่าป้าใจทำอร่อยทำไม่มีพลาดสักอย่างเลยว่างั้นเถอะ
อ่า ไอ้ที่เขามากินนี่ก็คือสุกี้
สุกี้รสเด็ดป้าใจเจ้าเก่า
รสเด็ดเลย เจ้าเก่าเลยนะ
คือว่าแต่ก่อนนี้ ป้าเนี่ยขึ้นป้าย
อืม
สุกี้รสเด็ดป้าใจเจ้าเก่า
ครับ
โคเป๊ปซี่เขาทำมาให้
อืม
ไปอยู่ถนนใหญ่นี่ไงร้านป้าใจหน่อยเดียว คนก็แน่น
อืม
วันหนึ่งป้าขายได้เป็นหมื่นๆนะ
ครับ
ทีนี้ มันมาเจอโควิด
โควิดอ่าช่วงที่โควิดใช่ไหมครับอ่าอ่า
แต่ป้าใจขายก่อนโควิดแล้ว ที่นี่ทำไงได้ ก็เลยชวนลูกขายแต่บ้านป้าใจอีกหลังนึงก็เท่าหลังเนี้ย2 ชั้น
อืมอืม
ทีนี้ก็อยู่กับลูก2 คน
ครับ
เมียเขาก็ไปอยู่โรงพยาบาล
อืมอืม
เนี่ยวันที่12จะให้คีโม
อืมอืม ก็คือเป็นสาเหตุว่ามัน
มันสาเหตุ
มันสาเหตุเนาะ
ถ้าลูกสะใภ้ไม่เป็นมะเร็งนะ
อืม
ก็พอขายได้วันละ 4,000 5,000 ได้อยู่หนู
พอขายได้อยู่ อืม
ยายไม่อดตายหรอก
ตอนนี้ก็คือตัวของคุณยายเองก็สุขภาพไม่ดีด้วย
สุขภาพเป็นมะเร็งไขมันเบาหวานเนี่ยวันที่13เนี่ยยายก็
อืม คุณยายก็ต้องไปหาหมอ
ไปหาหมอ
อยู่เรื่อยๆ
อยู่เรื่อยๆบางที
อืม
ยาย ลูกชายก็นอนอยู่บ้านโน้น
ครับ
ยายใจนอนอยู่คนเดียวเกิดยายใจตายทำไงไม่มีคนเห็น
อืมอืมอืม
ก็เลยไปอยู่กับลูก
ครับ
2 คน ถ้าเมียมันตายแล้วจะอยู่ใครยายก็ต้องอยู่2
อืม
คนกับลูก
ครับ
ยายไม่อยากขายหรอกลูก
ก็คือใจจริงก็ไม่อยากปิดนะเนาะแต่มันมีความจำเป็นเนาะป้าใจเนาะ
ใช่ มันจำเป็นมากๆเลย
จำเป็นมาก
เมื่อเช้าเขาก็มาร้องไห้กับยาย
ๆครับ
โอ้ยป้าใจเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ ก็มันเป็นแล้วทำไง
อืม ครับ
ฝีมือยายรู้อยู่ไม่มีใครทำเหมือนกันแล้วกัน
ใช่เลยเยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมทั้งกรุงเทพเนี่ย
เขาก็มากินกันเนาะ
ก็จะมาขึ้น ป้าใจใช่ร้านป้าใจไหมเนี่ยป้าใจตัวจริง
ครับ เออจริง
เข้ามาจากกรุงเทพนะเขาก็บอกว่านี่ไงป้าใจตัวจริง โอ้โหมาแล้วไม่ผิดหวังเลยนะลูก เขาบอกไม่ผิดหวังเลยอร่อยมากๆ
อืม อร่อยมาก
บางทีก็ซื้อไปบ้านเป็นสิบสิบถุงนะ
อืมอืม
เขาบอกว่าไม่เคยกินสุกี้อย่างนี้
ครับครับ
เป็นอย่างนั้น
ก็กินกันทั้งปลาจีนนะปลาจงปลาจีนนี่เขาก็มากินบ้านเรานะ
ยาย ประจงประจีนพวกตำรวจมากินแต่
ใช่ใช่
ที่โน่นมันไม่มี
อ๋อ
รสอย่างนี้
ครับครับ
มันมีแต่สุกี้ต้มจืด
อืมอืม
ตอกไข่ใส่แล้วกินได้เลยไอ้นี่เรามีกะทิด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
ยายก็โอ้ยยายเสียใจ
เสียใจเนาะแต่ก็ต้องหยุดไปก่อนนะป้าจะเอาสุขภาพก่อน
ค่ะ
สุขภาพก่อน
ไม่รู้จะอยู่ได้กี่วัน
โอ้ยอีกยาว ยาว
ตอนนี้ยายก็อายุตั้งจะ80แล้วอีก2 เดือน3 เดือนก็80แล้วตัว
นี่ หลายๆคนเขาก็เป็นห่วงป้าใจแล้วให้ผมอยากให้ผมมาถามนั่นแหละว่าเออเขาก็คิดถึงเป็นห่วงป้าใจแหละครับ
จริง บางที อ๋อสามีพ่อเลี้ยงไอ้ยาเนี่ยก็ตาย
ครับ อืม อืม
ตายก็ตายอยู่กับยาย2 คน
ครับ
ยายก็เรียกน้องยามาบ้านนะไม่รู้พ่อเป็นอะไร
อืม
เนี่ยตายแล้วอ๋อตายแล้วก็พี่น้องก็มาช่วยทำเอาศพไปวัด
อืม อืม
อยู่ต่อมายายก็นอนอยู่คนเดียวอ่ะ
ครับ
มีลูกบ้านลูกอะไรเขาก็มาหายาย
อืมอืมอืม
บางทีเขาว่านานนอน มาเรียกแกไม่เป็นไรหรอกเพราะป้าใจมันชักอยู่เรื่อยไงเบาหวานเนี่ยมันจะแล้วแต่จะเป็นนะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้ป้าใจชามือ
อ๋อตอนนี้นะตอนก็มีอาการชา
จ้า ชาแล้วเวลาจะรัดถุงก๋วยเตี๋ยวมันก็รัดไม่ได้มันหลุดมือ
สังขารเนาะป้าใจเนาะ
สังขารน่ะหนู
สังขารเนาะ
สมัยยายขายดีๆสมัยไม่มีโควิดนะยายไปตลาดตี
ครับ
3นะขับรถเครื่องไปเองนะ
คนเดียวนะ
คนเดียวเขาบอกฉันยอดไม่เคยเห็นคนมนุษย์เหล็ก
โอ้ อ่า
ตี 3ยายไปแล้วแต่ก่อนยายขายอยู่ที่วัดนาปือเพราะบ้านยายอยู่ติดวัด
ครับครับ อืม
ขาย ขนาดยังไม่มีสุกี้นะขายวัน
อืม
7-8 พันนะ
ตอนนั้นขายอะไรมันเป็นอาหารตามสั่งปะ
ขาย ก็อาหารตามสั่ง
อ่าตามสั่งตอนนั้นยังไม่มีสุกี้
พวกราดหน้าผัดไทยยังไม่มีสุกี้
เออเออยังไม่มีสุกี้
วันนี้กูจะทำลองสุกี้ไม่มีใครสอนยายนะว่ายายทำเองน้ำจิ้มยายก็ทำเอง
อืม ครับครับ เออ เออเออ
เอ๊ะกูลองทำสุกี้ดีมั้ง
เออ ตอนนั้นเอาสูตรจากไหนครับ
พอดัง ก็ยายทำเอง
คือคิดไอ้ค้นเองเลย
มันคิด ขึ้นเอง
โอ้สุดยอด
ก็มีไข่ใส่ก็มีหมกกระเทียมใส่ก็มีกะทิใส่ก็มีมะพร้าวใส่มีเต้าหู้ยี้ใส่นะของยาย
อ๋อ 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 ครับ
จะเอาปั่นพอปั่นแล้วยายก็ต้องยืนทำคนจนมันเหนียวแล้วถึงเอาออกไม่งั้นมันจะไห
อืมอืมอืม ครับครับ
ม้แล้วมันจะเหม็น
อ๋อ
ทีนี้ยายก็ ดีตำรวจมากินโด่งดังอยู่ในวัดเลยนะ
อ๋อคือดังก่อนเลยเนาะอ่า
โอ้โหแน่นวัดเลยทีนี้ก็ แฟนเขาก็พี่สาวให้พี่สาวขายอยู่ร้านโน้นยีใจก็มาขายร้านนี้
อื ม
ทีนี้พวกเป๊ปซี่ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมเป๊ปซี่ ขอป้ายโฆษณาเนี่ยนี่เอาได้เลยครับป้าก็ใหญ่นะ
ครับครับ อืม
หน้าถนน
อ่าอ่า
สุกี้รสเด็ดป้าใจเจ้าเก่าเตี๋ยวหมูเตี๋ยวเนื้อสุกี้รสเด็ดป้าใจเจ้าเก่า
อ๋อ เจ้าเก่า
จบโอ้
ดังเลยเนาะ
ดังดังมากๆเลย
<laughs>
แล้วก็ไม่มีให้คนติสินนินทานี่คนแก่ยายเอา20 บาท
ครับ
สงสารบางทีก็ให้กินเฉยๆ
ให้กินเฉยๆไม่ได้คิดตังค์อะเนาะอืม
ไม่คิดตังค์ยายให้เฉยๆอะลูก ยายสงสาร คนไหนไม่มีตังค์ยายก็ให้กิน
โอเคก็คราวนี้ก็มีคนเขาอยากป้าใจอยากจะพูดอะไรให้กับลูกค้าไหมนี่ที่เขาเคยมากินป้าใจอ่ะ
เนี่ยอาจารย์เทคโน อาจารย์เทคโนอยู่คนหนึ่ง
ครับครับ
เนี่ย ก็มีหลานคนไปขายหน้าในหน้าเทคโนบอกอาจารย์ส้มด้วยนะ
ครับ
ป้าใจไม่ได้ขายแล้ว
อืมอืม
เพราะว่างั้นนะเนี่ยพวกตู้พวกหลานมาช่วยยก
ก็คือป้าใจอยากจะพูดอะไรให้พวก FC ป้าใจไหมอยากวันเนี้ย
<laughs> จะให้พู
ป้าใจพูดเลย
ดแบบไหนอ่ะ
ความรู้สึกยังไงแล้วแต่ป้าใจเลย
ป้าใจก็อยากจะไอ้นู่นไอ้นี่ ไอ้ ก็คิดว่า เขาเปิดเทอมแล้วเนี่ยจะทำยังไง
อืม
แล้ว เดี๋ยวเจอกันนะยาย ผมไป15 วันเดี๋ยวผมมาแล้วเพราะโรงเรียนเดือนหนึ่งมัน15
อืม
วันก็กลับบ้านเดี๋ยวมันก็มาแล้วใช่ไหมเด็กก็มา โอ้ยายยังสงสารเนาะเนี่ยยายขนของมาเนี่ยโอ้เหนื่อยจังเลยเหนื่อยมาก
ป้าใจก็คืออยากจะขอบคุณลูกค้าไหม
ๆอยากจะขอขอบคุณทุกคนทุกคนนะ
ที่เขามากินของเราเนาะ ทุกคนเนาะ
ขอบคุณมากๆที่มาอุดหนุนป้าใจ
มากที่ ป้าใจ
ขนาดอยู่ร้านลึกๆก็ยังมีคนแน่นขนาดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นยังปิด ร
ครับ
ถยายใจเนี่ยรถขายกินเนี่ย ยาวยืดแม้แต่พระ
อืม
ก็มากิน
มากินกัน
ก็กินสุกี้กินคั่วกลิ้ง
อืม
กินทุกอย่างบางที นักเรียนยายวันนี้ยายทำบุญเหรอพระเต็มหมดว่า8
ครับ
องค์ 9 องค์ยายไม่ได้ทำบุญหรอกลูกยายมาพระมากินก๋วยเตี๋ยวยายโอ้โหขนาดแต่พระเนี่ยเหรอ
อืม
เขาก็มากินกับยายยายก็บอกขอขอบคุณมากทุกคนทุกคนนะเนาะยายเนี่ยโอ้ยอยากจะมีกำลังอยากจะทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
โอเค ก็วันนี้สรุปได้นะครับก็คือที่ปิดร้านจริงแบบถาวรนะครับคือป้าใจ
จริง
สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็มี ด้วยปัญหาหลายอย่างเนาะ
เจอหาหลายอย่าง
ป้าใจเนาะ ทั้ง
ไหนลูกก็มาซ้ำเติม
ใช่ครับ
ป่วยอีก
ตรงนี้ก็ขอขอบคุณแทนป้าใจด้วยนะครับที่เคยมาอุดหนุนนะครับวันนี้ผมก็มายืนยันแล้วเดี๋ยวนี่เขากำลังขนของกันอยู่นะครับ
ไม่รู้จะทำไง เนี่ยขนของเนี่ย
ขนของกันอยู่
ก็มีตู้
ก็ขอขอบคุณมากทุกคนมากที่ติดตามนะครับผมกับป้าใจ
ขอขอบคุณมากทุกคน
แล้วเราร่วมเป็นกำลังใจให้กับป้าใจด้วยนะครับ เนาะป้าใจเนาะขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขนาดแม้แต่เดินยายยังเดินไม่ไหว
ครับ
เอาแค่นี้มั้งพี่
ไอ้ยา
เอาไปทางไหน
ฮะ
ไม่ว่าไปก็ไปส้มอ่ะ ไปบอกเขาว่าไปไหนอ่ะ ตู้
ก็เอาไว้ข้างบ้านสมมติว่า
เอาฝั่งไหนฝั่งนู้น
ไม่ต้องไปหรอก โอ้กินมันเสร็จนี้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยช่วยงานหรือยังน่ะ
ไปไป
อ้าวยายนางไม่มาเหรอ
เอาละ
เดินไม่ค่อยดีลูก